หมงจ้า channel สวัสดีครับผม ช่วงนี้ทางช่องจะขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเหล็กไหลชนิดต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง กันเป็นซีรีส์เลยนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนเสียละครับ และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของเหล็กไหลชนิดใดนั้น ก็ขอเชิญติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม เหล็กไหลตาน้ำ เหล็กไหลตาน้ำจะเป็นเหล็กไหลที่มีลักษณะเป็นก้อนสีดำนิลอมเขียว บางก้อนอาจจะเป็นสีน้ำตาลแดง เหล็กไหลชนิดนี้มักจะพบตามพื้นดินในบริเวณลำธารที่มีหมอกปกคลุม มีตะไคร่น้ำขึ้นอยู่ทั้งปี มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา นับได้ว่าเป็นเหล็กไหลที่พบได้ยากอีกชนิดหนึ่ง ในสมัยก่อนนั้นชนชาวขอมมักเสาะแสวงหาเหล็กไหลตาน้ำ แล้วนำมาเคี่ยวด้วยอาคม เพื่อหล่อหลอมเป็นเทวรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์น่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง เหล็กไหลตาน้ำจะมีอำนาจในการดับพิษไฟได้ทุกชนิด เชื่อกันว่าสามารถนำพาความร่มเย็น อุดมสมบูรณ์มาสู่ผู้ที่บูชา สามารถดลบันดาลให้ละอองน้ำปกคลุมทั่วบริเวณนั้นๆได้ อีกทั้งยังมีฤทธิ์ในการล่องหนหายตัวได้อีกด้วย เหล็กไหลตาน้ำสามารถพบได้ในหลายแห่ง แต่เหล็กไหลตาน้ำที่เคยพบในลำธารบนภูเขาควายประเทศลาวนั้น จะมีวรรณะเป็นสีดำ สันฐานกลม ล่อแม่เหล็กติด มีอานุภาพทางด้านดับพิษไฟได้เป็นอย่างดี สามารถดับได้แม้กระทั่งพิษจากน้ำกรดที่มีความเข้มข้นสูงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ โดยหากกำเหล็กไหลตาน้ำไว้ในมือแล้วจุ่มมือลงไปในน้ำกรด จะรู้สึกแต่เพียงว่าอุ่นๆเท่านั้น หรือแม้กระทั่งจุ่มมือลงไปในน้ำเดือดๆก็ตาม ก็จะรู้สึกว่าแค่อุ่นๆที่มือ จะไม่รู้สึกร้อนหรือว่ามีอาการแสบพองใดๆเลย เพราะรัศมีจากเหล็กไหลตาน้ำจะแผ่ออกมาคุ้มครองเราไว้ เหล็กไหลตาน้ำจึงนับเป็นหนึ่งในเหล็กไหลที่มีฤทธิ์อำนาจอันน่าอัศจรรย์ใจเป็นยิ่งนัก และยังถูกจัดให้อยู่ในอันดับต้นๆของแร่เหล็กไหลชั้นยอดอีกด้วย เหล็กไหลตาน้ำจะไม่ค่อยชอบเสพน้ำผึ้งแต่ชอบกินน้ำมะพร้าว แต่ก็สามารถใช้ทดแทนกันได้ ยานที่พบในเหล็กไหลชนิดนี้โดยมากแล้วกล่าวกันว่าเป็นพวกพญานาคและคนธรรพ์เป็นหลัก นอกจากนี้แล้วยังมีความเชื่อกันอีกว่าเหล็กไหลตาน้ำนั้นสามารถขับไล่คุณไสยต่างๆช่วยปกป้องสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายและจิตใจของเรา ป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็นให้สะท้อนกลับออกไปได้อีกด้วยครับผม